วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด LAN-CAY M9 นะครับผมเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ทำมีด M9 นะสัญชาติ USA ครับผมเนี่ยฮะก็ใบมีดนะก็เป็น M9 แหละครับนะครับผมเนี่ยก็บึกบึนดูแตกต่างจากงานตลาดทั่วไปนะครับผมตามแบบฉบับพวกทหารอเมริกันนะครับผมคมมีดนะขึ้นมาสั้นๆตื้นๆนะขึ้นคมมานิดเดียวนะครับผมส่วนปลายนี่ทู่เลยนะแทงเตะเจ็บกว่าครับผมนะแทงไม่เข้าแล้วก็ความคมไม่มีนะเหมือนทำให้มันจบๆไปครับผมโอ้โหเจ็บใจมากเดี๋ยวนี้มีดไม่คมก็ขายได้ด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยกระดาษยังไม่ได้กินเลยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะครับผมเนี่ยฮะก็เปิดคมให้มันสูงขึ้นสมมาตรกับความหนาของสันนะครับผมแก้มตื้นๆแต่สันหนานะก็ต้องยกคมทำมุมประมาณนี้ครับแล้วก็ทำปลายให้แหลมนะครับผมเนี่ยทำเหลาคมแต่งคมให้มันดีทำปลายให้แหลมเปียบเลยนะครับผมคราวนี้แทงเข้าแน่นอนนะครับผมทดสอบกระดาษนะสันมันหนานะก็กดยากอยู่ครับเนี่ยหามุมพอมันเปิดได้ก็ดันไปเลยชึบนะครับก็ยังผ่าได้อยู่นะเนี่ยแต่แผลก็จะประมาณนี้ครับผมสันหนาความคมกดกระดาษยังทำได้อยู่ครับกระดาษยังไม่ล้มด้วยสุดยอด กลัวตายไม่ผิดแต่กลัวการใช้ชีวิตอันนี้น่าเศร้า